สบายดี
สบายดี สวัสดีกันหมดทุกคนทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดีมนะสาวในรักสารมื้อนี้น้องดีมกับน้องดากับสิพาอันพาทุกคนไปนอนป่านะนี่ เกียมรถอีแตนมาละ
โมแม่นละเอ้ยพอแล้วจีอันพาคนเบี้ยอย่างพอมืออื่นพอสีอ่า ไปปลูกนะพ่อเนาะ
เอาเบี้ยอย่างไปปลูกอยู่เทิงภูแต่เช้า
ก็นึกว่าอีพ่อสิพา
แมน
ขนไว้แต่มื้อนี้โอ้มืดแล้วเด้อนี่นะ
ไปตั้งแคมป์
มืดแล้วทุกคนนี่ฟ้าลมก็แห้งๆพอเมื่อกี้ลูกไปนาปฏิญาณสุดเลย
ลูกก็นึกว่าอีพ่อสิพาไปตั้งแคมป์ลิน
ถ้าตั้งอีกโอ้เย่ละสวัสดี
คนไปคนเบี้ยอย่างกัน
แม่ ฮะทุกคนทายอะไรมา
คนเบี้ยอย่างมื้ออื่นจะพาไปตั้งแคมป์อยู่เทิงภูเอา
อืม ฮะ ตั้งแค่ถึงภู
อืมนอนอยู่เทิงภู
เนี่ยแหละพ่อบลูกบไปลูกไปสิ่ง มืออื่น
เออ
ชั่วโมงลูกไปสิ่ง พอดีลูกรอดไป
อ่ะฮะมื้ออื่นพ่อสิพาไปนอนถึงภูแทนนี่
อืม
ตื่นมาเราจะโต้สเหาะแล้วแล้วค่อยมาเหือน
ไปแล้วเด้อดิมเด้อน้องซีอยู่เหือนไปสิ่ง
ใช่ปะ
มืออื่นก็เสิ่งแล้วมือวันสั่งก็เสิ่ง
นั่นน่ะ
และเอียกะนอนอยู่ทางภู
ก็ดีได้บรรยากาศได้ได้
นั่งนอนอยู่ทางผู้เดียวสบายใจเฉย
มีแต่ว่า ไอ้ดิมเก็บช่วยก่อนมีแต่ว่าเอาปิดกล้องไว้ก่อนลูกมื้ออื่นแล้วเขาค่อยเปิดให้เพิ่นเบิ่งตื่ม
แม่นทุกคน
คำแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวน้องดีมสิปิดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าภาพตอนกลางคืนก็อาจจะอ่า
เดี๋ยวคนเบี้ยอย่าง
มัวมืด
มืดๆนะทุกคนเนาะภาพสีบงามเดี๋ยวตัดไปมืออื่นกันเลยว่า น้องดีมกับพอแล้วน้องด้าจะทำได้เยอะขนาดไหนนะคะทุกคน
แม่แล้วก็ซีช่วยพอแล้วเฮ็ดเนาะ
แม่นใช่ค่ะ โอเคทุกคนเจอกันมื้ออื่นเด้อ <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นมื้อที่สองเนาะน้องดีมกับ <laughs> อ่าเฮ็ดเวียกเงินแล้วเราก็สิออกมาช่วยพอแล้วขนเนาะซึ่งพอแล้วขนก่อนแล้วนี่ทุกคนจะให้เบิ่งว่า เมื่อคืนนี้ขนได้เยอะขนาดไหน <laughs> จริงนี่เมื่อคืนก็ขนได้เกือบครึ่งรถแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม
แล้วตื่นเช้ามาแล้วพอแล้วก็มาขนก่อนน้องดีมเฮ็ดเวียกเฮือน
คืนนี้ได้สองร้อยห้าสิบ
บัดนี้ ฮะ ได้สองร้อยห้าสิบอยู่ไหนนะ
คืนนี้ อืมคืนนี้ได้สองร้อยห้าสิบ
โอ้เมื่อคืนได้สองร้อยห้าสิบ เฮ้ทุกคนมามาตั้งอ่ากล้องแล้วก็น้องดีมสีสวยพอแล้วเนาะ
เอาใส่อีกประมาณจะสองร้อย
สองร้อย
เอาใส่เต็มรถนี่แหละ
เต็มรถเลยวะ
อืมประมาณนี้ได้อยู่สี่ร้อยห้าสิบ
โอเคไป
ฮะ ปลูกเครื่องภูพุ่นน่ะ นี่แบกขึ้นไปทางภูพุ่นน่ะ <laughs> ปีนี้บ่ได้ปลูกป่ะนี่ปีนี้นะฮะก็จะเอาไป
มาทุกคนมา
ปลูกแต่ปีกายนี้
อันนี้
สามร้อยปีกายนี้นะตายได้แล้ว
คือพอแล้วกาเองแล้วมาเนาะ ลำแบบนี้ใหญ่ใบก็เดี๋ยวนี้ประมาณนี้ทุกคน
อันนี้ซื้อน้ำเพิ่นมา ซื้อน้ำเพิ่นมาแล้วมาก้ามาใส่เบ้าเอา
แม่นซื้อน้ำเพิ่นแล้วก็มากาเอา
ซื้อซื้อทำอีเป็นหกพันสาม
ฮะ
หก
หกพันสาม
อ่าหกพันสามซื้อ
ตอนนี้ไว้แล้วที่บ่เนาะ เรียนยังไงวะ
เขาซื้อแต่ไม้อะนะนะซื้อเขาซื้อแต่อันนี้ตาเขียวเฮ้ยตาเขียวเนาะ
อ๋อ เลย
แล้วเขาก็เอามาใส่เบ้าใส่อย่างเอา
มาแซมมันอย่างเอาเนาะก็เนาะ
ใส่เบ้าแล้วก็ปฏิบัติรักษาเอาได้หลายเดือนแล้วนี่นะ
นี่ได้หลายเดือนละ
<laughs>
อ๋อขออันนี้แบบออกใบเดียวเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนสิบสองเนาะ
ตั้งตั้งในเดือนสิบสองว่ะ อ่ะใกล้ใกล้สิฮอดปีแล้วเนาะบ่ใกล้อันนี้เดือนหก
เออ เดือนสิบสองเขาเขาซื้อมาก็ห้าหกเดือนแล้วก็นี่นะ
อีกหกเดือน อืมห้าหกเดือนหก หกเดือนนี่
อืม ได้ห้าห้าเดือนปลายแล้ว
มื้อนี้น้องด้าเก็มสอบเนาะก็เลยว่าแต่งตัวบ่ได้มาช่วย เพราะว่าที่นี่เพิ่นเสังแต่สามวิชาค่ะนะแต่น้องดิบเสังแล้วล่ะสามวิชาน้องดิบก็บ่ได้ไปเนาะ
ทีมจะไปช่วยพ่อเลย ขุด ขุดขุมเบี้ยอย่างมือนี่นะ
อ่าต้องได้ไปช่วยอ้อ ค่อยๆโอเค เอาไม่เพิ่มไปขุดอีกเหรอ
อืม เอาอันนี้ไปอันนั้นไปปาไว้หั่นเทื่อมีผู้ไปขนให้นะเพราะว่าพ่อบอกเพิ่นว่า
อ๋อ
ให้เพิ่นขนให้อันเบี้ยละพันนี่
เดือนละพัน
อ่า เพิ่นว่ามื้อนี้บางเทื่อบ่ทันแต่ว่ากับ บางเทื่อเพิ่นจะไปบอกพี่ๆน้องๆเพิ่นเป็นนะผู้เพิ่นอยากรับจ้างขนพ่อคนผู้เดียวเนี่ยโอ้บ่ไหวแล้ว
อ๋อ บ่ไหวแล้วเนาะ
เจ็บแอว
เบียร์ก็ อันนึงนี่นักนัก <laughs> แบบกล้าเองนะเนาะบ่ฮู้อหย่างก็
อันนี้เอ่ออันนี้เฮาใส่เบ้าใหญ่
อืมเว้าใหญ่บาดบาดไปเหลียวเบิ่งตัวเพิ่นขายซื้อเบียร์น้อยๆแต่ยาวเนาะ
อ่า ซ้ำซ้ำแขนนี่แหละอันผู้เพิ่น
ต้องแขนเลยเนาะ
เออนี่เด้ๆเบี้ยอันเพิ่นนั่นน่ะอันซื้อมาหั่นนะ
อืม
นี่ ซื้อมาอันเบ้าเบ้าอันซื้อมาอันนี้นะ นะเอามาสมเทียบกันมึงดูลูก
อึดมา
ตื้นกันไปตื้นกันซำใดนี่ ก็อันเบื้อง <laughs> เบื้องซ้ายของน้องดีมเห็นอันซื้อ
<laughs> อันนี้มันซื้ออันนี้มันเฮ็ดเอง
เบื้องซ้าย อ่าอัน เบ้าใหญ่เห็นมันเฮ็ดเองกล้าเอง
กล้าเองกล้าเองเฮ็ดเองอย่างนั้นละ
แต่ว่าซื้อตานะเพิ่นมาหั่นแหละ
แม่น
ซื้อตานะเพิ่นแล้วก็มาใช้ธงเอง
ชึบอ่ะพอแล้วคนทายให้ แบบพอแล้วคนให้น้องดิวกับซีแบบเป็นคนอ่า ยายเนาะทุกคนเนาะ นี่
ยังบ่ได้สบายดีตอนนี้
เอาฟังได้ก่อน <laughs> เอาเริ่มเริ่ม
<laughs> สบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนเช้า
<laughs> เอาไปดีเนาะมื้อนี้บรรยากาศเอ้ยบรรยากาศดีดี
<laughs> ก็
<laughs> บรรยากาศ บรรยากาศ
บรรยากาศ อ่า
หนาวแฮงเว้าจนแบบลิ้นพันกันเลย
อ้าว
เอ๊ะพอใกล้สิเต็มรถแล้วค่ะ
แล้วเอา เอาอีกประมาณสักสี่ สี่ลังอันนี้นะสี่
อ๋อ
สี่ลังอันนี้
สี่ลังวะ
อันนี้ได้หกลังเลยตอนเช้านี่ แล้วเราค่อยมื้อหน้าเราค่อยแก้ไปอีก
เลย
คนคน
ว่ารถน้อยเนาะขนาดได้แก้เท่าละหน่อย
อืม ได้ประมาณสามร้อยปลายเนาะ
เลย ไอ้รถทันใดแม่นเนาะเนาะเที่ยวเดียวหมดอ่ะ
<laughs> ฮุนไดเป้สองปีแล้วโอ้ยอุกเจออยู่
จอดไว้หันสองปีละ
อุกเจออยู่ อุกใจ
เพราะว่าอัน
<laughs> สองปีซ้อนสองปีบ่ได้ เป้นะเนาะเป้แล้วก็บ่ได้แปลง
ซื้อรถมือสองมือสามแล้วค่ะเนาะ ก็เลยแบบอ่าเอามาใช้ในเดียวหนึ่งกับเป้ละ
นั่นแหละ
แล้วก็ได้จอดค้างหันสองปีแล้วบ่ได้ใช้
แล้วถ้าฮุนไดก็คักนะ
<laughs> เนาะ ถ้ามีเครื่องไหมเนาะเอารถมันไปแปลง
มีเงินแล้วจึงแปลงได้
เงินบ่มีแล้วค่อยอัดทิมให้ซะ
ยังบ่มีเงินแปลงเลยจึงปาไป เครื่องแค่เพิ่นมีจะรอดเครื่องนั่นอยู่ห้านเพิ่น
มีตลอดสวะ
แต่ว่าเฮานี่บ่มีเงินไปแปลงเพิ่น ปาไว้ก่อนขายยางก่อน
เลยขายยางกันซะ
หกปีข้างหน้า
อ๋อหกปีทั้งหน้า
ขายคักแล้วเป็นเล็กเศษพุ่นล่ะเนาะ
<laughs> โดยตัวหนูตัวยังสิเจาะหมดเลยนะ ถ้าเปลี่ยนเครื่องหมดหันคือว่าสิดีแล้วเนาะ
อืม
ดีแบบดีโคตรๆเลย
เบ็ดประมาณจัก หกเจ็ดล้านนี่ดี
หกเจ็ดล้านเนี่ย
สองหมื่นปะประมาณสองหมื่น
สองหมื่นอืม
โอ้หมื่นสองหมื่นกับสิบล้านแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
หมื่นปลายใช่ไหม
<laughs> อืมส่วนยาง
ก็คือว่าเฮามาปาไว้หลายเดือนก็คือว่าใหญ่อยู่แล้วเนาะ
โดย
ถือว่าใหญ่อยู่ปะ
ลำใดก็ใหญ่เนาะเนาะทั้งใหญ่ทั้งงาม
บ่โตตัวน้อยก็มี ตัวน้อยก็มีตัวตายก็มีแหละปนกันอันนี้ตาย
ตายดิ อ่าเอาเอามาก้าเองก็ เสี่ยงนิดนึงเนาะเนาะเพราะว่า พอแล้วหันก้าครั้งแรกเนี่ยทุกคนอันนี้นะ ก็ถือว่าอ้าได้ใช้ได้อยู่ประมาณนั้นเนาะเนาะ
นี่แหละ
ว่าเฮ็ดครั้งแรกนี่
ห้าร้อยนี่ก็สิสิเหลืออยู่สี่ร้อย
ชื่ออะไรไปปลาย
สี่ร้อยห้าสิบนี่แหละให้โตมันบ่ออกอีกเหลือนั่นก็หลายตัว
อืม
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
นี่ทุกคนเท่านั้นบ่ออกอะไรเติบเนาะคือเป็นฝุ่มมัน <laughs> เมื่อเมื่อคืนนี้ฝนตกใส่ เย็นสบายเลย
ตอนปลูกตอนคนเมื่อยทุกคนเลย ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดนำเพิ่น
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้เนาะ
เห็นเพิ่นได้เงินแล้วก็อยากได้นำเพิ่น เพิ่นกรีดยางในงวดหนึ่งเก้าล้านสิบล้านโอ้ตัวเองบ่ได้เงินจักกีบ
<laughs> เฮ้ยเขาเขาได้เงินเตียงนั่งเบิ่งซะเหรอ
อ่า
วันนี้ก็อีกห้าหกปีข้างหน้าพุ่นแหล้วเนาะ เบิ่น
มันห้าหกปีข้างหน้าพุ่น อันน่ะเพิ่นบ่ซื้อนี่ป้าโทเจ็บหัวหนักแล้วพอแล้ว
<laughs> เจ็บหัว
เซาซื้อยางแล้วเด้อนี่ปะโธ่ตายครับมันสิจังได
อุตส่าห์ลงทุนเป็นล้านซะเหรอ
อ่า
มาปลูกให้นั่งเบิ่ง
ลงทุนเป็นบักหลายล้านแล้วบ่แม่นเป็นล้านแล้วเป็นสิบล้านพุ่นแล้ว
<laughs> อ่ะสิบล้านพุ่นละน่ะ
เอารวมทั้งปีกายนี่ปีนี้เด้
เออเนาะ
ทั้งที่จ้างคนแด่ปีนี้ จ้างคนนี่ไปอั่นขนกลับไป กลับไปปลูกนี่ถูกเบี้ยหนึ่งสองพันนะเว้ากับเพิ่นนั่นน่ะ
เบี้ยหนึ่งสองพัน
อ่า
อ้าแพงเนาะ
จะปลูกปีนี้นี่ เจ็ดร้อยเบี้ยถูกล้านสี่
ล้านสี่
อ่า
โอ้โห
แต่จ้างคนปลูกนะ
ป้าล้านปลาย
เขาขุดขุมให้เพิ่นนะฮะ
ขุดขุมให้เพิ่นยังน่ะ
อ่าเขาขุดขุมให้เพิ่น
อ่ะก็เดี๋ยวเพิ่นขุดเอง
เพราะว่าของเรานี่มันอยู่เทิงภูเด้ อยู่เทิงภูแล้วเราขุดขุมให้เพิ่นให้เพิ่นแบกขึ้นให้ เพราะว่าอั่น อยู่ทุ่งเที่ยงหั้นเพิ่นจะบ่ได้แบกไง
อืม
ไปแล้วเพิ่นก็ปลูกเลยหั้นนะ
โอ
เพิ่นขุดขุมแล้วก็ปลูกเลยหั้นนะ
้ บ่ได้จ้างเมื่อสนะพ่อเนาะยังได้ขุดขุมให้เพิ่นอีก <laughs> เออ
บ่ถ้าเพิ่นเพิ่นแบกขึ้นไปให้เราก็ถือว่าโอเคแล้ว
เห็นแล้วว่ะ
อืมเพิ่นขุดขุมก็ บ่ปานใดดอกสองมื้อสามมื้อก็แล้ว
อ๋อ
พอได้ได้
เดี๋ยว
บ่ได้รดน้ำประมาณสองอาทิตย์แล้วก็ถือว่ามันเบ้าก็แข็งเนาะ
หน่อย บ่
จับสะดวกอยู่ดอกจับง่ายอยู่ดอก มันได้ให้มันหลิแล้วใจขาดเลยแหละตัวนี้หลิตัวใหญ่
อืม พ่อ ลูกว่าปลูกตัวนี้คือสิง่ายแบบดินมันแบบบ่บ่เป็นดินทรายเห็นเนาะ
เออ
แบบคือว่าสิปลูกง่ายจิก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 หั่นน่ะ
บ่แบบว่าเราเฮ็ดแรงเอาได้หั้นนะเนาะ
อืมแม่นเฮ็ดแหกเอาได้แล้วเฮ็ดไว
ตัวเราซื้อมาหั้นมันมันนั่นอ่อน
ดินอ่อนโพดเนาะ
ดินอ่อนดินเละ
ขนาดอยู่เบายังเป็นข้อเป็นข้อทางกวงอยู่เนาะ
เพิ่นแบบว่าเพิ่นเอาเฮ็ดเบ้าบ่แน่นหั้นนะ
อืมเบาบ่แน่น
เพิ่นเฮ็ดอันฟ้าวเฮ็ดให้มันได้หลายเบ้าหั้นนะ
เพิ่นจ้างคนเฮ็ด
จ้างเพิ่นเฮ็ดเนาะ
อืมอ่ะลงไป
เอ้า จับ
อันนี้ขึ้นมา เอิด
เอาไปไว้นี่แล้วก็เพิ่นมีเวลาเพิ่นจะมาขนมื้ออื่น
ไว้นี่ก็ได้ จะไปลูก จบ ไว้ไว้เห็นเนาะถ้าเพิ่นมีเวลามื้อใดเพิ่นก็ไปขนเนาะ
บ่บ่ให้กายมื้ออื่นได้
แม่นวะ
ยันเบี้ยจะแห้ว
ถ้าไกลมื้ออื่นล่ะ
อืม
เฮ็ดเอง
<laughs> ยันไอ้เบิร์น ก็ไปทางเดือมาบ่วะ <laughs>
เหตุการณ์ผู้อื่นแล้วพอแล้วเฮ็ดเองลงเอง อือ อ่ะ อู้ตัวนี้น่ะใหญ่ใหญ่พอ
อืม
เบี้ยเลยเนาะเนาะคักแท้นี่เนาะ บ่ตายแน่นอนหรือว่าตัวนี้
<laughs>
อึด
ตายเห็ดเบ้าแตก <laughs> เห็ดเบ้าบ่แตกก็บ่ตาย
เออแต่เขาปลูกงามๆเนาะเป็นแบบจ่วยแบบเป็นแบบใหญ่หั่นน่ะ
นั่นแหละ
เพิ่นเฮ็ดแล้วเป็นการรีบๆซะเนาะ อือหือ
มามันก็ขึ้นครับอันนั้น อันที่หนึ่งมาเฮาหาก เพิ่นเฮ็ดหากว่าได้เดือนหนึ่งสองเดือนเดือน เฮามานี่ก็ฮอดเดือนแล้วเนาะเพิ่นก็เฮ็ดได้ซาวปลายมื้อนะเพิ่นเอาออกนะ
บ่ อันไม่จะบอก
เออหลังจากมันแตกหน่อได้ก็ซาวปลายมื้อแล้วออก
ชอบไปมือแล้วออกเลย
อืม
อืม
อันนี้เอ็นเอามาแตะปกหลายเดือนแล้วนี่ก็ต่างกันแท้
เนาะ สมพ่อว่า <laughs> เบ้าละพันเนาะ
เนี่ยปลูกบ่ละพัน
บ่จ้างลูกคนหนึ่งว่ะ
จ้างเอ้ยกูจะลูกไปปลูกลูกก็ได้พันนึง
แท้ว่ะ เกิดลูกไปปลูกซวยเด้อ
ให้เพิ่นไปให้แล้วเขาก็ปลูกนะ
อ๋อ แล้วอันคนที่ถึงหันก็ปลูกไผปลูกได้สมัยก็เอาสำนั้นเนาะ
ครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ
เอาไหมล่ะ อืม
บ่ใช่กะให้เพิ่นคนตั้งหากพ่อกับคนให้ลูกปลูกตั้งหากก็ได้
เดี๋ยวว่า <laughs>
คิดอะไรเนาะ
โอเคแบบนี้โอเคเต็มเรียบร้อย
เมื่อคืนนี้เออเมื่อคืนนี้เราได้อยู่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
แล้วมาขนตอนเช้านี่คิดว่า
ได้ห้าร้อย
<laughs> ที่ประมาณห้าร้อย ได้สิบพอดีสิบเอ็ดลังอันนี้
สิบเอ็ดลังอันนี้
ลังหนึ่งได้อยู่สองได้ลังหนึ่งได้ร้อยสาว
ฮะลังหนึ่งเดียวร้อยสาว
และและอีกลังหนึ่งอันพอดีได้สิบสองพอดีเป็น เป็นร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองเนาะมาคูณใส่
แล้วบวก
เอ้ยมาบวกใส่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเป็นอ่าสามร้อย
สามร้อย
แปดสิบสอง
นั่นแหละร้อยแปด <laughs> ถูกต้องเลย
<laughs>
โอเคมา
มา
อืม จี
ให้ทุกคนนี่ถือว่าเต็มแบบเป๊ะๆเลยนะพะเนาะ อันนี้พอแล้วก็เสียบเสียบมามัดเพื่อบ่ให้อันนี้ตกเนาะ
นั่นแหละ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนดูโฆษณาน้องดีกับน้องด้าด้วยนะคะจากคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีกับน้องด้าแต่ต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีกับน้องด้าคลิปต่อๆไปและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะมือดีสีขนอย่างมาสวยพอแล้ว <laughs>